สวัสดีครับ พี่น้องสหายสายหน้าไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้พบผมต้นเอฟกันไทยแลนด์นะ วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มกรานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ วันนี้นะครับมีรีวิวก่อนส่งทั้งหมด สี่ ตัวนะ ก็เป็นตระกูลคลาสสิกนะครับ แล้วก็เป็นตระกูลเดอะคลาสสิกอ๋อเป็นตระกูลคลาสสิกทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นเลยมาชมตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกำคอคลาสสิกมินิเดินคลองตัวโปรโมชั่นปีใหม่ที่เคยจัดไปแล้ว แล้วสินค้าได้ หมดไปล็อตหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังจัดให้อีกชุดหนึ่งเลยนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะ บอกก่อนว่าไม้ตัวนี้นะไม้ล็อตนี้ สีจะออกน้ำตาล ลายจัดๆนะครับสำหรับชุดนี้นะ อย่างเจ้าตัวนี้นะเป็นงานออเดอร์ทั้งหมดนะอ่ะดูลาย ตัวนี้เดี๋ยวไม้จะค่อยๆดำลงไปอีกนะครับ ดำลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้ให้โชว์ลายสวยๆแบบนี้ก่อนนะ ตอนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าตอนนี้โปรโมชั่นตัวกำคอคลาสสิกนะครับ พี ยี่สิบห้า ตัวเนี้ยกำคอคลาสสิกตัวเนี้ย จะเหมาะสำหรับรางเมตรและเมตรสิบนะครับสำหรับกำคอคลาสสิกมินิเดินคลอง เหมาะสำหรับรางหนึ่งเมตรและเมตรยี่สิบเอ้เมตรสิบเท่านั้นนะ แต่ตอนนี้ก็ต้องแจ้งก่อนว่าออเดอร์สามตัวนี้เป็นรางเมตรสิบ สองตัวแล้วก็เป็นรางหนึ่งเมตรหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าตอนนี้รางเมตรสิบเราหมดชั่วคราวนะลูกค้าที่สนใจนะครับ รุ่นนี้นะสำหรับสายกำคอคลาสสิกมินิเดินคลองตัวนี้ ลูกค้าจะต้องรับเป็นรางเมตรนะครับ เพราะว่ารางเมตรสิบหมดชั่วคราวนะ อ่า นี่นะครับ ระหว่างตัวเมตรสิบกับเมตรหนึ่งนะครับรางนะไม่แตกต่างกันเลยนะ ต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนอ่ะดูลายตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็สวยๆเหมือนกัน ตัวนี้จะออกเนื้อออกดำๆออกดำๆนิดนึงนะ แต่ลายต่างกันนะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจนะ สั่งจองกันเข้ามาก่อนได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมทำงานไม่ทันผมทำงานออเดอร์อย่างเดียวนะอ่าดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาลูกค้าลูกค้ารับหน้าไม้ไปนะครับ เดี๋ยวสีของเนื้อไม้จะค่อยๆกลับมาเองนะ ตอนนี้ให้โชว์เนื้อลายแบบสวยๆเลยนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวรุ่น standard ของเรานะ นี่นะครับกำคอคลาสสิกนะครับ กำคอคลาสสิกตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว standard รางจะเหมาะสำหรับเมตรยี่สิบและเมตรสามสิบเท่านั้นนะสำหรับรุ่นนี้นะ ตัวนี้เป็นตัว standard นะครับสวยๆเลยเป็นไม้ประดู่นะลูกค้าเลือกเป็นไม้ประดู่นะครับตัวนี้เราเจาะ เราปรับเรื่องกรงไกลงมานะครับปีนี้เราปรับเครื่องกรงไกแล้วก็การใส่รางให้ให้ไม่ให้ต่ำแล้วก็เรียบเล็งค่อนข้างง่ายเหมือนเดิมนะครับไงเดี๋ยวเราทำการเทระบบทั้งหมดแล้วจะไปส่งให้ก่อนเที่ยงวันนี้นะครับโอเคครับขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง มาครับตัวแรกของเรานะครับตัวนี้มีชื่อว่ากำคอคลาสสิกมินิเดินคลองนะตัวนี้เป็นรางยาวหนึ่งเมตรนะท่านผู้ชมนะ ลายสวยๆจัดๆเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้ารับไปเนื้อไม้จะค่อยๆดำตามกาลเวลานะครับ พร้อมนะครับ อ่ามาการเทสครั้งแรกนะ กลุ่มมาตรงเป๊ะเลยนะลูกค้า อยู่ในกลุ่มแดงแล้วนะครับอยู่ในกลุ่มแดงเลยมาตรงเป๊ะเลยนะครับขาดไปหนึ่งเซนสำหรับเข้ากลางนะ กลุ่มของเรามีขนาด หัวนิ้วโป้งมือนะครับโอเคนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ไปไปเจอตัวต่อไปครับ อ่ามาครับตัวที่สองของเราสำหรับกำคอคลาสสิกมินิเดินคลองนะลูกค้านะตัวนี้นะครับล็อตนี้ได้แค่รางหนึ่งเมตรสิบได้แค่สองเส้นนะครับตอนนี้รางหมดชั่วคราวลูกค้าท่านใดที่สั่งกำคอมินิเดินคลองตัวนี้นะครับลูกค้าจะได้รางเมตรคู่ตัวไปนะครับลูกค้านะแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ มาดูความแม่นยำกันว่า จะเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะจะเหมือนตัวรางเมตรหรือเปล่ามาชมกันนะครับ มา กลุ่มดีครับตัวนี้ เข้ากลางเลยนะครับเข้ากลางเป๊ะเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับตัวที่สองของเรานะ นี่นะครับตอนนี้รางเมตรสิบหมดชั่วคราวนะลูกค้าที่จะ สนใจหน้าไม้นะครับจะได้รางเป็นรางหนึ่งเมตรนะครับช่วงชักห้าสิบนะครับโอเคนะครับไปตัวที่สามครับ อ่ะ มาครับตัวที่สามนะตัวนี้สวยมากๆนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับลูกค้านะตัวนี้ก็สวยมากๆนะครับเดี๋ยวลูกค้ารับไปเนื้องานเนื้อไม้จะค่อยๆดำลงไปเองนะครับแต่ตั้งแต่ผมทำมานะครับไม้สาทรสีนี้จะหายากมากแล้วก็ลายจะค่อนข้างจัดจ้านมากนะครับลูกค้านะ มา ผ่านไปแล้วสอง ดูตัวที่สามกันบ้าง อึ๊บอ่าตัวเต็มเป็นแบบนี้นะครับตัวเต็มเป็นแบบนี้นะ พร้อมนะครับ โอ้โหเข้าที่เดียวกันอะ เข้าที่เดียวกันครับแล้วลูกทะลุไปเลย เข้าที่เดียวกันครับผม เข้าที่เดียวกันครับแล้วลูกทะลุไปเลย นี่ครับ ลูกไปไหนไม่รู้โอ้โหลูกไปไหนไม่รู้ นู่นปลาลำไยนู่น อ่ะนี่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับผ่านแล้วนะครับ โอ้โหกลุ่มดีมากนะครับทั้งสามตัวเลยนะเข้ากลางเลยนะตัวนี้นะไปเจอตัวที่สี่ครับผม <coughs> แป๊บแป๊บครึ่งวัน มาครับตัวที่สี่ของเรานะครับ ตัวนี้เป็นกำคอคลาสสิกตัว standard ค่ายเอฟกันไทยแลนด์นะครับ ตัวนี้ก็ เราปรับขนาด ความหนาของไม้ ปรับขนาดรางลงมานะครับ เพื่อให้งานมีความสวยและน่าใช้และปราดเปรียวมากขึ้น น้ำหนักเบา นะครับสำหรับเจ้าตัวกำคอคลาสสิกตัว standard นะ ตัวนี้เป็นรางเมตรสามสิบนะลูกค้านะ แล้วก็ปีกห้าสิบอลูมิเนียมนะครับ มาชมกันครับว่าจะผ่านเหมือนสามตัวแรกหรือไม่ โอ้ตัวนี้ขึ้นบนนะครับลูกค้า ตัวนี้เข้าบน เข้าบน นี่นะครับ อยู่ในนี้นะ เนี่ยอยู่ ขึ้นบนนิดนึงนะครับ ถือว่ากุ้มมาดีเลยนะ ลูกค้าเป็นเจ้าของตัวนี้นะครับถ้าสามารถเล็งตรงได้เลยนะ ตัวนี้ผมเล็งตรงๆนะขึ้นมา ถือว่ากลุ่มค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับหน้าไม้ทั้งสี่ตัววันนี้นะครับ ไงก็สนใจหน้าไม้หาปลานะครับ ช่วงนี้นะต้องแจ้งก่อนเลยว่าสำหรับงานตัวไม้สาทรนะครับ มือสอด มินิเดินคลอง มือสอด พี ห้านะครับ แล้วก็กำคอคลาสสิก มินิเดินคลองเป็นไม้สาทรตอนนี้ ถ้าลูกค้าสนใจต้องการ ก็แจ้งมาเป็นออเดอร์ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้งานไม่ทันนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เปิดโรงงานนะ มา test หน้าไม้ให้เฉยนะครับ เพราะว่าทางการไฟฟ้าดับไฟนะครับ เนื่องจากขยายเขตไฟฟ้านะ เดือนนี้น่าจะหยุดประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วครับ พวกผมนะ อาทิตย์ละหนึ่งวันนะครับ ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจหน้าไม้หาปลานะครับ หลายรุ่นหลายแบบนะครับ สนใจทรงไหนทางค่ายเรามีกันให้เลือกเยอะมากมายเลยนะ ไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไงก็ฝากไว้ด้วยครับ หน้าไม้ดีๆ หน้าไม้สวยๆ เอฟกันไทยแลนด์ครับสวัสดีครับ